ครับ ผมตกเป็นเหยื่อ V2K นะฮะ คือถ้าให้คิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย เป็นไปได้ไหมว่า ผมได้ยินเสียงพี่ชายนายเออได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย คุยกับนายนิยมดำแดง ก่อนจะมีการวานจ้างฆ่า นักค้ายาเสพติดรายใหญ่นายโยธินนิลาพันธ์เป็นการหลอกข้อมูลนะเป็นการหลอกข้อมูลนะ เป็นไปได้หรือเปล่าว่า พี่ชายนายนิยมดำแดงเนี่ยมีส่วนรู้เห็นกับการวานจ้างฆ่า เพื่อทำลายพยานหลักฐานนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคนที่บอกผมเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินเนี่ย เขาพูดว่า เเขามีหลักฐานนะเขามีหลักฐานในการวานจ้างฆ่านะ ว่ามีหลักฐานการวานจ้างฆ่านายโยธินนิลาพันธ์นักค้ายาเสพติดรายใหญ่ ที่ค้ายาเสพติดอยู่ที่คอนโดรอยัลทาวน์นะ ค้ายาเสพติดอยู่คอนโดรอยัลทาวน์ชั้นสิบ อยู่ชั้นสิบนะห้องติดบันไดนะแล้วก็คนบอกด้วยคลื่นเสียงก็มีการพูดว่า มีการวางแผนกันมานานแล้วนะในการวานจ้างฆ่าแล้วก็มีหลักฐานการเตรียมสองคนเนี่ยเพื่อให้ร้อยตำรวจโทรุ่งทิวาโปร่งแสงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อในการสอบสวนนะ ส่วนจะมีการเตรียมสองคนจริงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะได้ยินแต่ว่าคนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินเนี่ยว่ามีการเตรียมสองคนนั้นเข้าทำการสอบปากคำในคดีวานจ้างฆ่านะ แล้วก็ แต่มีอีกอีกคนหนึ่งนะฮะผู้ชายที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์นะที่มีการคุยกับคนดูแลตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้าเนี่ย มีการโยนและมีการซัดทอดว่าทางนายนิยมดำแดงพร้อมพี่ชายเนี่ยเป็นคนทำผมก่อนพวกมันนะนี่คือมีการโยนโยนไปทางนู้นนะว่า คนที่คุยกับคนดูแลตึกพงทาวเวอร์และผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย นะว่า ทางนายนิยมดำแดงพร้อมพี่ชายเนี่ยพร้อมพรรคพวกเนี่ยได้มีการทำผมเนี่ยก่อนพวกมันอีกนะ ส่วนกลุ่มพวกเนี้ยผมก็เลยเอาข้อมูลนี้นะไปถามกลุ่มค้ายาเสพติดที่มีการค้ายาให้กับตำรวจนะแล้วก็มีพรรคพวกเป็นตำรวจนะว่ากลุ่มพวกเนี้ย เขาจะรู้จักหมดนะไม่ต้องไปสนใจพวกมันนะไม่ต้องไปสนใจพวกมันแล้วเขาบอกว่าวงการยาเสพติดมันแคบนะกลุ่มพวกนี้จะรู้จักระดับใหญ่ในราชสำนักส่วนพวกมันจะเอาข้อมูลไปบอกรูปแบบไหนให้เขาช่วยเหลือนั้นไม่แน่ใจกลุ่มพวกนี้จะเข้าออกต่างประเทศนะแล้วก็มีการพูดกับผมว่าเออไออาร์ตนะไออาร์ตเนี่ย รู้จักพวกมันดีนะนี่ผมขอพูดข้อมูลการตายปีห้าเก้า